สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาลองตำน้ำพริกปลาร้านะคะ ก็คือแจ่วปลาแดกนั่นเองค่ะ แจ่วปลาแดกอีสานนะคะ ก็ลืมถ่ายวิธีทำหรือเครื่องปรุงให้ดูตอนแรกนะคะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เนี่ยค่ะ กระเทียมจีน เนี่ยค่ะ ปอกเปลือกหนึ่งหัวใหญ่นะคะ พริกเนี่ย พริกเขียวหรือพริกแดง พริกอะไรก็ได้ เรามีอะไรก็ใส่ไปค่ะ ก็ประมาณ 1 กำมือใหญ่เลยค่ะ แล้วก็หอมนะคะ อันนี้ใช้หอมแขกที่มีในบ้านก็คือประมาณหนึ่งหัวนะคะ ก็สรุปง่ายๆก็คือเนี่ยค่ะ พริก กระเทียม หอม ปริมาณเท่ากันทั้งหมดเลยค่ะ 1 1 1 นะคะ วันนี้เราก็จะใช้ปลาแดกพื้นบ้านค่ะ ตัวใหญ่ๆค่ะ ตอนนี้เราก็ทำการคั่วอยู่นะคะ คั่วให้หอมให้สุกอะค่ะ ทำแบบวิธีง่ายๆนะคะ ฝนตกๆ ฝนตกหนักตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เราก็ออกไปไหนไม่ได้ เรามีอะไรในครัวเรือนเราก็หยิบมาทำค่ะ ได้ที่แล้วนะคะ ปิดไฟค่ะ ก็จะเทใส่ครกไว้ให้เย็นเลยนะคะ นะคะ ไอขึ้น ไอความร้อนยังมีอยู่นะคะ เรารอให้เย็นก่อนแล้วเราค่อยตำ ระหว่างรอพริกกระเทียมเย็นเราก็จะมาย่างปลาร้ารอนะคะ ใบตองแล้วก็วางลงไปในกระทะเลยค่ะ อันนี้เราจะกินเนื้อปลามันนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ เราว่าจะใช้มาตำน้ำพริก ส่วนพวกเนี้ยเราจะไม่ใช้ค่ะ แต่อีสานบางคนเขาก็กินดิบๆ ก็คือเอาตำพริกแล้วก็เอาตัวเนี้ย เนื้อเนี่ยลงไปคลุกจ้ำได้เลยค่ะ แต่นี้มันจะตัวใหญ่ เป็นปลานิลค่ะ เป็นปลาร้าปลานิลที่เลี้ยงตามธรรมชาตินะคะ ในบ่อ คนไทยบ้านเขาเลี้ยงเองอะค่ะ เลี้ยงปล่อยทิ้งไว้ปีหนึ่งก็รื้อสระออกมา แล้วก็เอามาทำปลาร้าค่ะ ได้ปลาอะไรก็เอามาทำค่ะ ปิดไว้นิดนึงนะคะ ให้มันหอมๆ ก็จะย่างไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะสุก ย่างไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ พอความร้อนเข้าปลาร้าก็จะระเหยน้ำออกมาค่ะ เริ่มหอมแล้วค่ะ จริงๆเราใส่กระทะไม่น่าจะเรียกว่าย่างนะคะ น่าจะเรียกว่าต้ม แต่เผอิญเราไม่ได้เอาน้ำใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำปลาร้าก็จะระเหยออกมาจากตัวปลานะคะ ต้องทำให้สุกก่อนค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้พยาธิเยอะค่ะ พยาธิใบไม้ในตับเราก็ต้องป้องกันไว้ก่อน ความอร่อยเป็นรองนะคะ ปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ นะคะ ก็เหมือนการต้มไปในตัว แต่ถ้าเป็น ฝรั่งเขาจะเรียกว่ากริล เราจะกริลใส่ใบตองข้างล่างก็จะไม่มีน้ำเลยค่ะ ข้างบนก็จะมีน้ำนะคะ นี่ก็พลิกกลับด้านมาแล้วนะคะ ก็คือเป็นปลาครึ่งตัว เนื้อก็จะเริ่มละลายค่ะ แต่ถ้าเรากินดิบเนื้อมันจะไม่ละลายนะคะ อันนี้ปลาร้า1ปีนะคะเนี่ย 1ปีกว่าๆถึงจะมาทำได้ค่ะ หอมค่ะ เป็นปลาร้าสูตรอีสานนะคะ ก็เริ่มจะได้ที่แล้วค่ะ น่าจะสุกแล้วค่ะ หอมละ แต่พอสุกปุ๊บ เนื้อทั้งหลายแหล่เนี่ย จะกลายเป็น น้ำปลาร้าไปเลยนะคะ จะไม่เหลือความเป็นเนื้อแล้วค่ะ กระดูกเนี่ยเราก็จะเอาออก เราก็จะกรองเอาเฉพาะน้ำนะคะ มันน่าจะเรียกว่าเป็นการต้มมากกว่าการย่างนะคะ เพราะว่าย่างยังไงเนี่ย ให้ปลากลายเป็นน้ำค่ะ ตอนนี้ก็สุกแล้วค่ะ โอเคค่ะ ย่างก็ประมาณ10กว่านาทีได้ 15 นาทีได้นะคะ เราก็จะโขลก พริกแล้วนะคะ ให้แหลกพอสมควรค่ะ เนี่ยค่ะ ก็โขลกหยาบๆพอสมควรนะคะ ลักษณะคล้ายๆน้ำพริกขี้กาของคนกรุงเทพอะค่ะ เพียงแต่เราใส่น้ำปลาร้าลงไปเฉยๆค่ะ ก็จะได้เนื้อประมาณนี้นะคะ เราก็จะมาปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะคะ เทลงไปในกระชอนเลยค่ะ มีเนื้อเหลือด้วยนะคะ เนื้อก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะใช้2ทัพพีก่อนนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลนะคะ1บ่วงค่ะ คลุกเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ลักษณะก็จะออกมาประมาณนี้ เข้ากันดีแล้วเราก็จะชิมก่อนนะคะ รสชาติได้ไหมนะคะ ถ้าไม่ได้ค่อยปรุงเพิ่มนะคะ โอเคพอดีค่ะ ข้าวเหนียวจ้ำได้เลยค่ะ ส่วนปลาร้าที่เหลือเราค่อยกรองเอามาตำส้มตำก็ได้นะคะ หรือเอาไปปรุงรสทำน้ำตำส้มตำเพิ่มก็ได้ค่ะ แต่ก่อนอื่นปิดฝาไว้ก่อนค่ะ นะคะ ก็จะเทไว้ปิดฝาไว้ เดี๋ยวจะไปทำน้ำต้มปลาร้าไว้ใส่ส้มตำนะคะ คราวนี้เราจะมาชิมแล้วนะคะ ข้าวเหนียวค่ะ ชิมด้วยข้าวเหนียวนะคะ นะคะ ข้าวเหนียวจ้ำเบ๊ะจ้ำเบ๊ะเลยนะคะ เขาเรียกว่าอะไร คุ้ยเลยค่ะ คุ้ยก็ได้ จ้ำก็ได้ จะมืดๆหน่อยนะคะ เพราะว่าฝนตกข้างนอกไม่ได้เปิดไฟค่ะ ชิมแล้วนะคะเนี่ย แซ่บหลาย แซ่บหลายค่ะ รสชาติพอดีเลยค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยนะคะ สัดส่วนพริกหอมกระเทียมก็เท่ากันหมดค่ะ 1 1 1 นะคะ น้ำปลาร้า 2 ทัพพีแค่นั้นค่ะ เนี่ยค่ะ กินด้วยกับหมึกกระตอยทอดนะคะ จิ้มเลยค่ะ โอ้ย เข้ากันหลายเด้อ แซ่บแซ่บ กินเท่านี้ก็อร่อยแล้วค่ะ ฝนตกๆออกไปไหนไม่ได้ มีอะไรก็ทำกินนะคะ ปลาร้าหอมๆนะคะ แซ่บหลายแซ่บหลาย ย่างด้วยใบตองค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ถ้าถูกใจฝากกดติดตามด้วยค่ะ วันหลังจะหาอาหารเมนูพื้นบ้านง่ายๆ เรามีอะไรในครัว เราก็หยิบตรงนั้นมาทำกินได้เลยค่ะ ฝากกดติดตาม ฝากกดรับชม ชวนเพื่อนมากดติดตามด้วยนะคะ แอดมินแบบคนติดตามแบบน้อยมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ